มันตามมารออยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่ไง โดน โดนดิ นี่ไง หืมดันน้ำตาม แน่จริงกัด โอ้โห สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกหนึ่งคลิปครับนัทเต้นครับ จากช่อง NATCHA FISHING CHANNEL ครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้ที่เริ่มเออมาเริ่มต้นที่หมายนี้ก่อนเลยครับ หมายนี้ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ เดี๋ยวต้องเรียนให้ทราบครับ คลิปนี้ครับ เป็นคลิปแรกเลยครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคลิปแรกครับกับปีนี้ครับ จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นเอ่อ เจน ทู เอส จี เอส Plus ครับจาก FISHINGEZ ครับ ก็ที่ผมเลือกใช้เหยื่อตัวนี้ครับ ผมสังเกตจากสภาพอากาศครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ และสภาพโดยรอบครับ มีลมแรงครับ คือเหยื่อตัวนี้ครับ action ของเหยื่อครับ แน่นมากครับ ก็ กับสภาพอากาศครับ ถ้าอากาศร้อนๆครับปลาจะกัดยากนิดหนึ่งครับ คืออาศัย action ของเหยื่อครับ เราให้มันกัดดีกว่าครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์ประกอบครับ ลมครับ เหยื่อตัวนี้ครับ มีน้ำหนักครับ ตีไกลครับ ก็ที่เลือกใช้ครับ ที่ที่เลือกใช้เหยื่อที่มีน้ำหนักนะครับสำหรับ สภาพอากาศที่มีลมนะครับ คือมันช่วย ส่งเหยื่อได้ตรงจุดครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ การตีสวนลมครับลดอาการการสายฟูแน่นอนครับสำหรับเหยื่อที่มีน้ำหนักเยอะๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไงเราไปรับชมนะครับ ก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมครับ ขอบพระคุณทุกการ support นะครับสำหรับปีที่ผ่านมาครับ แล้วก็ปีนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมดีกว่าว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ กับ เจน ทู เอส จี เอส Plus จาก FISHINGEZ ครับ ไปครับ โอ้โห หมายแรกตามสูตรครับ ตีขึ้นต้นไม้ไปก่อนครับ เพื่อไม่ให้ปลาตื่นครับ ลมค่อนข้างแรงครับ โดนดิ โดนดิ นี่ไง ดูเราอยู่ชิดตลิ่งเลยครับ เฮ้ย มันนี่ ปลาช่อนแต้มแรก เฮ้ย ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งไปโอ้โห ตัวแรก ของปีนี้ ได้วิ่งเลยครับ มาดูตัวปลาครับ หืมเกือบ เกือบกลับคืนสู่ธรรมชาติครับท่านผู้ชมครับ นี่ จะไปให้ได้เลยใช่ไหม gripper ดีกว่าครับ มองทุลักทุเลแล้วกันครับ จริงตัวนี้มันก็กัดเต็มคำครับ สักครู่นะครับ ดิ้นไปดิ้นมาหลุดออกจากเหยื่อเลยครับ ขอล้างมือสักนิดนะครับ ปลาก็เลอะมือก็เลอะ ไม่เป็นไรครับแต้มแรกมาแล้วครับ ให้ดูตัวปลาครับ อืม นี่ครับ ใส่สักสามขีดได้ครับตัวสวยๆครับสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ เนี่ยครับกัดอยู่นู่นครับ แนวชิดตลิ่งครับมีใบไม้ลอยปิดอยู่ครับ เดี๋ยวลองตีดูต่อครับ ก็เอาขึ้นมากับเหยื่อตัวนี้ครับ ผมขยับมาจากจุดแรกครับมันเป็นบริเวณเดียวกันนะครับ เดินมาก็ไม่ไกลครับ งัดขึ้นมากับเหยื่อตัวนี้ครับ ขยับมาจากจุดที่เปิดคลิปครับ เดินเลาะมา นี่ครับ สักครู่นะครับขออนุญาตจัดระเบียบเหยื่อนิดนึงครับ นี่แหละเป็นเหยื่อตัวนี้ครับ เป็น เจน ทู เอฟ จี เอส Plus ครับจาก FISHINGEZ ครับ เดี๋ยวลองตีดูต่อครับปริมาณน้ำลดลงไปแล้วครับ น้ำเยอะนี่กัดยากครับ โอเคครับ เจน ทู ครับ จาก FISHINGEZ ครับวัดเป็นโดนครับ โดน โดนโหพุ่งไปจากนู่นเลยครับ ตามไปจากนู่นเลยครับ มุมเดิมเลย แต้มที่สองตัวเท่ากันเลยครับ ผมเห็นมันน้ำมันดันมันน้ำมันนูนตามมา จังหวะจะชะลอชะลอครับมันสวบก่อนครับตกใจเลยครับ แต้มที่สองไวมากเลยครับ กับมุมเดิม ตัวเท่ากันเลยครับ โอเคมาดูตัวปลานะครับ ตัวแรกก็เต็มคำเหมือนกันครับ แต่พอดีมันติดแล้วมันดิ้นดิ้นหลุดครับ ตัวนี้ก็ กัดแล้วผมรอนิดนึงเลยครับ พุ่งมาโสดเต็มคำเลยครับ เนี่ยครับ เหยื่ออยู่ในปากเลยครับ กับ เจน ทู เอส จี เอส Plus ครับเนี่ยครับไซส์ สามขีดประมาณนั้นครับ ไซส์สวยๆครับตัวสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ มันมืดหรือเปล่า หาแสงนิดนึง นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวสวยๆเต็มคำครับ เจน ทู ครับเจ FISHINGEZ ครับ วัดเป็นโดนครับ ยอดมาก มันตามมารออยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่ไง นี่ไง โอ้โหไซส์ดี กดกด มานี่ โหว่าแล้วครับ จังหวะวัดไม่เต็มครับ เสียดายช็อตมาก มันพุ่งตามมาจากนู่นครับมารออยู่ด้านหน้า โห กัดแน่นมาก นี่ไง บินมันนี่หลุดไปแล้ว ยังอยู่หรือเปล่าโอ้ยังอยู่ครับ งัด งัดมานี่ ต้องให้เล่นบทโหดไอ้น้อง อยู่ในป่านั่นเลยครับ แล้วก็หุ่นดีซะเหลือเกิน โอ้ แต้มที่สาม น่าจะเป็นแค่ครึ่งแต้มครับ ปล่อยมันไปครับ ไม่น่าเชื่อปลาหมายเก็บน้ำปลาหมายนี้ไม่ค่อยอ้วนครับ พื้นที่กว้างพอสมควรครับ นี่ครับตัวปลา มาดาบเชียว กับ เจน ทู เอฟ จี เอส Plus สีเหลืองตัวนี้ครับแต้มที่สามของวันครับขยับมาจุดนะครับ ร้อนมากครับสภาพอากาศ โอเคครับ เจน ทู จาก Fishing Easy ครับ จะปลดแล้วปล่อยไปครับ ถ่ายรูปมันสักทีนึงนะครับ โอเคครับ ปล่อยมันไป กัดทั้งทีตัวแค่เนี้ย นี่ครับ ใส่แค่นี้ก็เอาอยู่ครับ ไป หืมดันน้ำตาม เดี๋ยวโดนแน่ แน่จริงกัด โอ้โห โอ้โห กระโดดกัดคือหืมตัวนี้ monster ครับ เอาไม่อยู่ โอ้โหเสียดายเลยครับ ท่านผู้ชมครับ หมายนี้อีกแล้วครับ โห